ครับ เสียงดังนะ ปล่อยมัน น่ากลัวจน นะ ดู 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 ดู
นี่มันหลับครับ เดี๋ยว ยังไม่ ยังไม่
ถ้าจะอี้มันมีพิษก่อฮะ อ๋อ
งูไม่มีพิษ เป็นห้องงูทางมะพร้าว
งูไม่มีพิษ เดี๋ยวไปปล่อยให้
ภาษากลางเรียกงูทางมะพร้าว
ครับ เสียงดังนะ ปล่อยมัน น่ากลัวจน นะ ดู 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 ครับ เสียงดังนะ ปล่อยมัน น่ากลัวจน นะ ดู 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 ครับ เสียงดังนะ ปล่อยมัน น่ากลัวจน นะ ดู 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 ดู
นี่มันหลับครับ เดี๋ยว ยังไม่ ยังไม่
ถ้าจะอี้มันมีพิษก่อฮะ อ๋อ
งูไม่มีพิษ เป็นห้องงูทางมะพร้าว
งูไม่มีพิษ เดี๋ยวไปปล่อยให้
ภาษากลางเรียกงูทางมะพร้าว
<laughs>